สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่เคารพรักทั้งหลาย วันก่อน ผมได้กราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลาย เรื่องบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ที่ได้มีบทบัญญัติเรื่องหน้าที่ของรัฐ เอาไว้เป็นการพิเศษ ให้ได้รู้กันทั่วไป ให้ประชาชนอย่างเราได้ติดตามทวงถาม ถ้าเห็นว่า รัฐไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ และพี่น้องทั้งหลายจำภาพนี้ได้ไหมครับข้างหลังผมนี่ ถือธงชาติกันแน่นขนาดเต็มถนนเลย ภาพนี้เป็นภาพวันที่เราปิดเวทีปทุมวัน แล้วชวนพี่น้องมวลมหาประชาชน เดินกระบวนจากเวทีปทุมวันไปตั้งหลักใหม่กันที่ สวนลุมพินี ที่ที่เราคิดว่าดูแลรักษาความปลอดภัยได้ ง่ายขึ้น ทำไมเราต้องออกกันมามากมายขนาดนี้ครับพี่น้องครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า พี่น้องทุกคน จะต้องอธิบายกับเพื่อนฝูงญาติมิตรว่าที่ต้องออกมาชุมนุมต่อสู้ มาเดินกระบวน มานอนกลางดินกินกลางถนนตากแดดตากฝนตากลม เราออกมาทำหน้าที่ ของประชาชนคนไทยเจ้าของประเทศ มันเขียนไว้ในกฎหมายตรงไหนล่ะครับ ว่าพี่น้องมีหน้าที่ ที่จะต้องออกมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ที่แล้วมาไม่มีครับ พี่น้องทั้งหลายที่ออกมานี่ มาด้วยหัวใจมาด้วยสำนึก สำนึก ในความเป็นคนไทย รักหวงแผ่นดิน เห็นว่าบ้านเมืองจะหายนะ เห็นว่าบ้านเมืองจะล่มสลายเห็นว่าประเทศนี้อาจจะล้มละลายได้ เห็นว่าประเทศนี้กำลังเดินผิดทาง รัฐบาล สภา ทิ้งหลักนิติรัฐทิ้งหลักนิติธรรมเสียแล้ว เอาไว้ไม่ได้แล้ว ไม่มีทางอื่น มีทางเดียวคือประชาชนคนไทยต้องลุกฮือขึ้นมาทำหน้าที่ปกป้องรักษาประเทศ แต่ที่ลุกขึ้นมาทำนั้นไม่มีกฎหมายไหน เขียนชัดเจนรับรองเอาไว้เลยครับ วันนี้มีแล้วครับพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยเขียนไว้ให้เราแล้ว พี่น้องไปดูสิครับ ในหมวดที่สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย นี่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยครับ มาตราห้าสิบครับบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หน้าที่อะไรบ้างครับที่เขาเขียนเอาไว้ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้ง ให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาม ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ หก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใด ที่อาจจะก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม เจ็ด ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ แปด ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม เก้า เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ และ สิบ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ เรียกได้ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีบัญญัติสิบประการ ให้ประชาชนอย่างเราได้ตระหนักว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้าง ผมยกตัวอย่างเลยครับ วันข้างหน้า ถ้าเราเห็นรัฐบาลหรือนักการเมืองหรือใครก็ตาม มากระทำการใด ที่ทำให้ชาติของเรา มีภัยพิบัติ หรือให้พระศาสนา หรือสถาบันพระมหากษัตริย์ กระทบกระเทือน หรือมีผลร้ายต่อระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย เราลุกออกมาอย่างนี้เราตอบได้อย่างเต็มภาคภูมิเลยว่าเราลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเราตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบ และกฎหมายก็ต้องคุ้มครองเรา เพราะฉะนั้น พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลาย ท่านมีหน้าที่ ที่จะไปลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ ผมเนี่ยตั้งใจแล้ว ว่าจะไปทำหน้าที่นี้ครับ จะไปลงประชามติ ในวันที่เจ็ดสิงหาคมและผมจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตรงกับที่มวลมหาประชาชนเรียกร้องมาตลอดเวลา ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ไป อย่าได้ถอย ว่าคนคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู